ณลำน้ำว้า สายน้ำที่ไหลลดเลี้ยวผ่านผืนป่าดิบชื้น แห่งอุทยานแห่งชาติดอยภูคา พรานบุญ ชายผู้เจนจัดในศาสตร์แห่งไพรพฤกษ์กำลังเดินลัดเลาะเลียบตลิ่ง เพื่อวางกับดักหลัดป่า วันนี้อากาศร้อนอบอ้าว แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมากระทบผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ เสียงจักจั่นเรไรดังระงมไปทั่ว พรานบุญเป็นที่รู้จักดีในหมู่ชาวบ้านละแวกนี้ ด้วยฝีมือการล่าสัตว์ที่แม่นยำ และประสบการณ์ในป่าที่สั่งสมมานานหลายสิบปี แต่สิ่งที่ทำให้ชื่อของเขาเป็นที่เลื่องลือยิ่งกว่า คือเรื่องเล่าถึง ไอ้ด่าง จระเข้ขนาดมหึมา ที่อาศัยอยู่ในช่วงคุ้งน้ำลึก มันไม่ใช่จระเข้ธรรมดา เพราะมันเคยฆ่าชีวิตชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงไปหลายต่อหลายราย จนชาวบ้านหวาดผวาไม่กล้าเข้าใกล้ลำน้ำในช่วงนั้น วันนี้พรานบุญตั้งใจมาวางกับดักหมูป่า แต่ในใจลึกๆ เขาก็อดที่จะกังวลถึงเรื่องไอ้ด่างไม่ได้ เขาเคยเห็นร่องรอยของมันหลายครั้ง รอยขูดบนดินริมตลิ่ง รอยเท้าขนาดใหญ่ และที่น่ากลัวที่สุด คือเงาดำทะมึนที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำลึก ขณะที่พรานบุญกำลังปักหลัดกับดักอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงผิดปกติดังมาจากพุ่มไม้ริมน้ำ เสียงกิ่งไม้หักดังเปาะสองสามครั้ง พรานบุญชะงักมือ เงี่ยหูฟังอย่างระมัดระวัง เขาซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ มือข้างหนึ่งกำมีดเหน็บแน่น แล้วสิ่งที่ทำให้พรานบุญต้องเบิกตากว้างก็ปรากฏขึ้น ไม่ใช่หมูป่าหรือสัตว์ป่าอื่นๆ แต่เป็นร่างของหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง นางกำลังก้มลงตักน้ำจากลำธาร โดยไม่ทันสังเกตว่ามีอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ พรานบุญรู้ทันทีว่าไอ้ด่างคงซุ่มรอเหยื่ออยู่ใต้น้ำ เขาตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ไม่มีเวลาให้คิดมาก เขากระโจนออกจากที่ซ่อน ตะโกนสุดเสียงเพื่อเตือนหญิงสาว ระวัง จระเข้ เสียงตะโกนของพรานบุญทำให้หญิงสาวตกใจ นางเงยหน้าขึ้นมองด้วยความสงสัย แต่ยังไม่ทันที่นางจะเข้าใจ เสียงน้ำกระจายก็ดังสนั่น พร้อมกับร่างมหึมาสีดำลายด่าง ที่พุ่งขึ้นจากใต้น้ำอย่างรวดเร็ว ไอ้ด่างอ้าปากกว้าง เผยให้เห็นฟันแหลมคมที่น่าพระพรึงกลัว มันพุ่งตรงไปยังหญิงสาวด้วยความเร็วที่น่าตกใจ พรานบุญไม่รอช้า เขาตัดสินใจเสี่ยงชีวิตวิ่งเข้าหาจระเข้อย่างไม่ลังเล ในมือของพรานบุญมีเพียงมีดเหน็บเล่มเดียว เขาไม่สามารถต่อกรกับจระเข้ร้ายด้วยความกำลังได้ แต่เขามีไหวพริบและความกล้าหาญ พรานบุญกระโจนเข้าประชิดตัวไอ้ด่าง อาศัยจังหวะที่มันกำลังจะงับหญิงสาว เขาแทงมีดเหน็บสุดแรงเข้าไปที่ดวงตาข้างหนึ่งของจระเข้แกร่ เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังลั่นไปทั่วป่า ไอ้ด่างสะบัดหัวอย่างรุนแรงทำให้พรานบุญกระเด็นล้มลงกับพื้น หญิงสาวตกใจกรีดร้อง วิ่งหนีเข้าไปในป่าด้วยความตื่นตระหนก ไอ้ด่างที่ความเจ็บปวดและตกใจได้หันมาเล่นงานพรานบุญแทน มันคำรามก้อง พุ่งเข้าใส่นายพรานที่กล้าท้าทายอำนาจของมัน
พรานบุญรู้ดีว่านี่คือนาทีชีวิต เขาหลบหลีกการโจมตีของจระเข้อย่างสุดความสามารถ ใช้ความคล่องแคล่วที่ฝึกฝนมาทั้งชีวิต การต่อสู้ระหว่างนายพรานกับจระเข้กินคนดำเนินไปอย่างดุเดือดริมฝั่งน้ำ ไอ้ด่างด้วยพละกำลังมหาศาลพยายามที่จะขย่ำพรานบุญ แต่พรานบุญก็อาศัยความว่องไวและจังหวะที่เหมาะสม หลบหลีกและหาโอกาสโจมตีจุดอ่อนของมัน ในที่สุด พรานบุญก็สามารถแทงมีดเหน็บเข้าที่ดวงตาอีกข้างของไอ้ด่างได้สำเร็จ คราวนี้จระเข้ร้ายร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอย่างทรมาน มันเสียหลักและกลิ้งลงไปในน้ำ ก่อนที่จะค่อยๆ จมหายไปในความลึกของลำน้ำว้า พรานบุญนอนหอบเหนื่อยอยู่ริมตลิ่ง ร่างกายบอบช้ำ แต่ในใจกลับรู้สึกโล่งอก เขาได้เผชิญหน้ากับไอ้ด่าง จระเข้กินคนที่สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านมานาน และเขาก็เป็นผู้ชนะ ข่าวการต่อสู้และการตายของไอ้ด่างแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างพากันมาขอบคุณและยกย่องพรานบุญให้เป็นวีรบุรุษ ผู้ที่ช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากความหวาดกลัวที่คืบคลานมานาน แต่นับแต่นั้นมา พรานบุญก็ไม่เคยประมาทพลังแห่งธรรมชาติอีกเลย เขารู้ว่าในป่าแห่งนี้ยังมีอันตรายอีกมากมายที่ซ่อนเร้นอยู่ และการเอาชีวิตรอดนั้นต้องอาศัยความระมัดระวัง สติปัญญา และความกล้าหาญที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง และเรื่องราวของพรานบุญกับการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกับไอ้ด่าง จระเข้กินคนแห่งลำน้ำว้า ก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในหมู่ชาวบ้านแห่งดอยภูคาตลอดกาล ไอ้ด่างคืนชีพ และคำสาปแห่งสายน้ำว้า สามเดือนผ่านไปนับตั้งแต่พรานบุญต่อสู้กับไอ้ด่าง จระเข้กินคนแห่งลำน้ำว้า ชื่อเสียงของเขาเลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน เขาได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษ ผู้ที่ช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากความหวาดกลัวที่คืบคลานมานาน แต่ในใจลึกๆ พรานบุญกลับรู้สึกไม่สงบ เขานึกถึงภาพดวงตาของจระเข้ที่จมหายไปในความมืดมิดของสายน้ำ แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะยังไม่ตาย ความกังวลของพรานบุญกลายเป็นความจริงเมื่อสายน้ำว้า เริ่มแสดงอาการผิดปกติ น้ำที่เคยใสสะอาด เริ่มขุ่นเขียว ปลาตายลอยเกลื่อนส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่วคุ้งน้ำ ชาวบ้านหลายคนเริ่มล้มป่วยด้วยโรคประหลาดที่หาทางรักษาไม่ได้ ชาวบ้านต่างกระซิบกระซาบกันว่า ไอ้ด่างกลับมาแล้ว และมันไม่ได้กลับมาเพื่อกินคนเพียงอย่างเดียว แต่กลับมาพร้อมกับคำสาป พรานบุญปฏิเสธที่จะเชื่อ แต่เมื่อเขาเดินทางไปสำรวจต้นน้ำ เขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ต้นไม้ริมน้ำยืนต้นตาย ใบไม้แห้งเหี่ยว ร่องรอยของความเน่าเปื่อยกระจายไปทั่วผืนป่า ราวกับมีพลังงานดำบางอย่างกำลังกัดกินสายน้ำแห่งนี้ ในขณะที่พรานบุญกำลังสิ้นหวัง เขาก็ได้พบกับกระท่อมหลังเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไทรยักษ์แก่แก่ ที่นั่นเขาได้พบกับหญิงชราผู้เป็นร่างทรงของเจ้าป่า นางมองพรานบุญด้วยดวงตาที่ลึกล้ำราวกับรู้ทุกสิ่ง และนางก็ได้เปิดเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัวให้เขาฟัง ไอ้ด่างไม่ได้เป็นเพียงจระเข้ธรรมดา มันคือผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำว้า มันถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อชำระล้างความชั่วร้ายและสิ่งแปดเปื้อนที่มนุษย์นำมาสู่ป่า การที่เจ้าแทงดวงตาของมันไม่ได้ทำให้มันตาย แต่มันได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลที่ยาวนาน และบัดนี้มันกลับมาในร่างที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะมันดูดซับพลังความโกรธแค้นของสายน้ำเอาไว้ และมันกำลังจะทำลายทุกสิ่งที่สร้างมลทินให้กับมัน พรานบุญรู้สึกผิดอย่างหาที่สุดไม่ได้ เขาไม่ได้ฆ่าสัตว์ร้าย แต่เขากลับเป็นผู้ปลุกปีศาจร้ายให้ตื่นขึ้นจากนินทา เขาขอร้องให้หญิงชราช่วย หญิงชราบอกว่ามีเพียงทางเดียวที่จะยุติคำสาปนี้ได้ คือการนำหินชีวิต ซึ่งเป็นหัวใจของสายน้ำที่ซ่อนอยู่ในถ้ำบาดาลกลับมายังแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืมเลือน พรานบุญเดินทางเข้าสู่ถ้ำบาดาลที่เต็มไปด้วยกระแสน้ำเชี่ยวกราดและมืดมิด เขาต้องเผชิญหน้ากับความกลัวในใจและพลังงานดำที่ปกคลุมอยู่ทุกแห่งหน ในที่สุดเขาก็สามารถค้นพบหินชีวิตได้สำเร็จ แต่ในขณะที่เขากำลังจะหนีออกมา เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับไอ้ด่างอีกครั้ง แต่คราวนี้การเผชิญหน้าแตกต่างออกไป ไอ้ด่างไม่ได้มีดวงตาที่เกรี้ยวกราดเหมือนครั้งก่อน มันมีดวงตาเพียงข้างเดียวที่ยังคงความแค้น ส่วนอีกข้างเป็นรอยแผลสากขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงสีเขียว พรานบุญไม่ได้ใช้มีดเหน็บเป็นอาวุธ แต่เขาชูหินชีวิตขึ้นเหนือหัว แสงสว่างสีฟ้าอ่อนจากหินได้แผ่ขยายออกไปบรรเทาความโกรธแค้นของไอ้ด่าง ไอ้ด่างคำรามอย่างเจ็บปวดแต่ไม่ใช่อาการโกรธแค้น แต่มันกำลังสลัดพลังงานชั่วร้ายที่กัดกินร่างกายของมัน พรานบุญนำหินชีวิตไปวางไว้ที่แท่นบูชาโบราณที่หน้าถ้ำ ลำแสงสีฟ้าอ่อนพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ชำระล้างความแปดเปื้อนทั้งหมดออกจากสายน้ำว้า ไอ้ด่างด้วยพลังจากหินชีวิต มันกลับคืนสู่ร่างเดิมที่เป็นจระเข้ธรรมดาขนาดมหึมา แต่มันไม่ได้มีจิตใจที่ดุร้ายอีกต่อไป มันนอนสงบนิ่งอยู่ริมตลิ่ง ดวงตาข้างที่เคยโดนแทงกลับมาเป็นปกติ และสายตาของมันก็ไม่ได้เต็มไปด้วยความเครียดแค้นอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาลำน้ำว้าก็กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง ชาวบ้านไม่กล้าที่จะทิ้งสิ่งของที่ทำลายธรรมชาติลงในแม่น้ำอีกเลย พรานบุญไม่ได้เป็นเพียงพรานอีกต่อไป แต่เขาได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลสมดุลระหว่างป่ากับผู้คน เขายืนอยู่บนตลิ่งมองดูสายน้ำว้าที่ไหลเอื่อยๆ เขารู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมา แล้วเขาก็ได้เห็นไอ้ด่าง จระเข้ตัวใหญ่ที่เคยเป็นศัตรูร้ายว่ายน้ำอย่างสงบสุขในกระแสน้ำใส มันไม่ได้เป็นผู้ร้ายในนิทานอีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่จะคอยดูแลสายน้ำว้าให้คงความบริสุทธิ์ต่อไป นี่คือจุดจบที่แท้จริงของการเดินทางของพรานบุญ ผู้ที่ได้เรียนรู้ว่าการเอาชนะความกลัวไม่ใช่การทำลาย แต่คือการทำความเข้าใจและอยู่ร่วมกัน